ซึ่งปกติทางการแพทย์นะครับ ก็จะมีสารที่ลดความเจ็บปวดได้ดีที่สุดก็คือมอร์ฟีนนั่นเองครับ ก็คือฉีดนั่นเองนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่ามอร์ฟีนเนี่ยมันมีผลข้างเคียงยังไงครับ เมื่อเราทำการฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อยับยั้งการเจ็บปวดจากมะเร็งนะครับ ก็จะทำให้มีเหงื่อออกมากครับผมเป็นผลข้างเคียงของเขานะครับ เมื่อเหงื่อออกมากก็ทำให้แบคทีเรียร่างกายเจริญเติบโตมากกว่าปกติครับ และเป็นที่มาของกลิ่นตัวของคนที่เป็นมะเร็งนั่นเองครับ มอร์ฟีนเนี่ยเขาสามารถควบคุมความเจ็บปวดอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลาอื่นนะครับหมอก็อาจจำเป็นจะต้องจ่ายในกลุ่มที่เป็นยาบรรเทาการปวดนะครับ อย่างพาราเซตามอลหรืออะไรครับ ซึ่งในกลุ่มพวกนี้เองนะครับ ก็เป็นยาที่ทำให้เร่งการขับเหงื่อของร่างกายเช่นเดียวกันครับทำให้ว่ามีเหงื่อเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ดังนั้นนะครับ คนที่เป็นมะเร็งเองนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือรักษาความสะอาดของร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็อาจจำเป็นจะต้องใช้ในกลุ่มที่เป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายนะครับ หรือในกลุ่มที่เป็นสบู่เหลวอาบน้ำที่สามารถระงับกลิ่นกายได้ครับ ถึงจะสามารถป้องกันกลิ่นกายได้ครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ตราบใดยังใช้มอร์ฟีน